สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ StarOffice กันนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ชุดสำนักงานที่อาจจะหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ ประวัติเขาน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วย
ครับ ข้อมูลเราก็มาจากวิกิพีเดียเป็นหลัก แล้วก็มีจากแหล่งภาษาไทยนิดหน่อย เสริมเข้ามา เราจะมาดูกันว่าเส้นทางมันเป็นยังไง แล้วมันทิ้งอะไรไว้บ้างนะครับ จุดเริ่มต้นนี่คือต้องย้อนไปปี 1985 ที่เยอรมนีเลย
ค่ะ มีโปรแกรมชื่อ Star Writer
ครับ พัฒนาโดย Marco Börries สำหรับคอมพิวเตอร์ Xerox Z80
อืม ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ขยายไปแพลตฟอร์มอื่น
ใช่ครับ มี Amstrad มี MS-DOS ด้วย แล้วก็รวมโปรแกรมอื่นเข้ามาเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วบริษัท Star Division ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เก่งนะคะ ทำให้มันใช้ได้หลาย OS เลย ทั้ง DOS OS2
ๆ Windows ก็มีด้วย
มีค่ะ โดยใช้ Library C++ ตัวหนึ่ง ชื่อ StarView
อ๋อ StarView ตัวนี้เอง
ค่ะ มันช่วยให้เขียนโค้ดทีเดียวแล้วใช้ได้หลายที่ ซึ่งตอนนั้นถือว่าล้ำมาก
ครับผม แล้วจุดเปลี่ยนแรกที่น่าสนใจก็คือปี 1998
ใช่ค่ะ เขาเริ่มเปิดให้ใช้ StarOffice ได้ฟรี
พอเปิดฟรีนี่แหละครับ เรื่องมันเข้มข้นขึ้นเลย ปีถัดมา 1999
Sun Microsystems เข้ามาซื้อกิจการไปเลยค่ะ
โอ้โห ด้วยมูลค่า73.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
สูงมากนะคะตอนนั้น
ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าเหตุผลหนึ่งอาจจะเพราะว่าซันก็คำนวณแล้ว
อ๋อค่ะ
ซื้อทั้งบริษัทเลยเนี่ย อาจจะถูกกว่าไปซื้อ license Microsoft Office ให้พนักงาน 40,000 กว่าคนซะอีก
<laughs> ก็น่าคิดนะคะประเด็นนี้
ไม่เคยนึกมุมนี้เลยแฮะ นี่อาจจะเป็น#Inside One นะครับ การซื้อกิจการบางทีก็มองเรื่องความคุ้มค่าในมุมที่เราคาดไม่ถึง เทียบกับการจ่ายค่า license ซอฟต์แวร์แพง
เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากซันซื้อไปนี้สำคัญยิ่งกว่าอีกค่ะ
ๆ กับยังไงครับ
คือปี 2000 ค่ะ ซันตัดสินใจครั้งใหญ่เลย เปิด source code ส่วนใหญ่ของ StarOffice สู่สาธารณะเลยค่ะ ภายใต้สัญญาอนุญาตแบบ Open Source
โอ้โห นี่คือจุดกำเนิดของ OpenOffice.org ที่เรารู้จักกันดีนี่เอง StarOffice อยู่
ใช่ค่ะ คือตัว StarOffice ที่ Sun ยังพัฒนาต่อเนี่ย จะเพิ่มส่วนประกอบที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Sun เข้าไปด้วย ไม่ได้เปิดโค้ดทั้งหมดเหมือน OpenOffice.org ค่ะ
อ๋อ มีอะไรที่ต่างกันชัดๆ บ้างครับที่เพิ่มเข้ามา
ก็มีหลายอย่างนะคะ เช่นฟอนต์ True Type พิเศษบางตัว ที่เขาว่าแสดงผลได้ดีกว่าในขนาดเล็กๆ
อืม ครับ
แล้วก็มีฐานข้อมูล Adabas D อันนี้เป็นฐานข้อมูลประสิทธิภาพสูงเลยค่ะที่มากับชุดโปรแกรม
ครับผม
มีแม่แบบเอกสารเฉพาะของ StarOffice เอง มีแกลเลอรี่คลิปอาร์ตที่ใหญ่กว่า
ครับ
แล้วก็มีตัวกรองไฟล์เอกสารรุ่นเก่าๆ เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ตัวตรวจการสะกดกับพจนานุกรมศัพท์ คล้ายที่มันต่างจากของ OpenOffice.org ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือก็ยังสร้างความแตกต่างให้เวอร์ชันที่ขายอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่ม
ครับ แต่ตัวโปรแกรมพื้นฐานนี่ก็ครบชุดเลยนะครับ มี Writer ประมวลผลคำ Calc Spreadsheet
ค่ะ Impress สำหรับนำเสนอ Draw วาดภาพ Base ฐานข้อมูล Math สร้างสูตร ครบเลย
ครบจริง ๆ ครับ แต่เหมือนเคยมีโปรแกรมอีเมลด้วยหรือเปล่าครับ StarMail
ใช่ค่ะ แต่ว่าภายหลังก็ถูกตัดออกไป
อ๋อ ครับ แล้วก็เหมือนจะมีชื่อ Star Suite ด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นชื่อสำหรับเวอร์ชั่นที่ขายในเอเชียค่ะ เพราะว่าชื่อ StarOffice เนี่ยมันไปซ้ำกับบริษัทอื่นในบางประเทศแถบนั้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ เส้นทางก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่อีกครั้ง ตอนที่ Oracle เข้าซื้อ Sun ปี 2010
ครับผมจำได้เลยตอนนั้น
ค่ะ ไม่นานหลังจากนั้น StarOffice ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Oracle Open Office
มีเวอร์ชัน3.3 ออกมา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความพยายามจะทำเวอร์ชั่นบนเว็บด้วย ชื่อ Oracle Cloud Office แต่ก็เหมือนจะเป็นช่วงสั้น
แล้วสุดท้ายก็
ๆ สุดท้าย Oracle ก็ประกาศยุติการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ตัวนี้ไปเลยค่ะ ในปี 2011
เอาแล้ว openoffice.org ล่ะครับ
เขาก็ส่งมอบโครงการ openoffice.org ให้ไปเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนเต็มตัวแทนค่ะ
อ๋อ ก็คือ Oracle ไม่ทำตัวเสียเงินต่อแล้ว แต่ตัวฟรีให้ชุมชนทำต่อ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองย้อนไปตอนที่ StarOffice ยังอยู่นะคะ ถึงแม้จะมีความพยายามผลักดันต่างๆ
ครับ
แต่ส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มองค์กรจริง ๆ ก็ถือว่าน้อยมากเลยค่ะ
น้อยขนาดไหนครับ พอมีตัวเลขไหม
มีข้อมูลปี 2009 ค่ะ บอกว่าอยู่ที่ประมาณ 3%เท่านั้นเอง
โห แค่ 3%นึงเหรอครับ ทั้งที่มีซันหนุนหลัง แถมต่อยอดจาก openoffice.org ที่ก็มีคนใช้เยอะพอสมควร
ค่ะ การแข่งกับ Microsoft Office ในตลาดองค์กรนี้ไม่ง่ายเลยจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ขนาดมีของดีอยู่ในมือ มี back ดีก็ยังเจาะยาก นี่อาจจะเป็น #Insight2 นะครับ การมีเทคโนโลยีที่ดี หรือแม้แต่การเปิด source code ก็อาจจะไม่พอที่จะไปสู้กับเจ้าตลาดที่แข็งแกร่งมากๆได้ โดยเฉพาะในตลาดองค์กร
เป็นความท้าทายที่สูงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดของ StarOffice นี่ แก่นของมันคืออะไรครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่บริษัทยักษ์ใหญ่แล้วก็หายไป
สิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นมรดกที่ทิ้งไว้นะคะ
มรดก
ใช่ค่ะ แม้ตัว StarOffice จะไม่มีแล้ว แต่การตัดสินใจเปิด Source Code ในครั้งนั้นนะคะ มันให้กำเนิด OpenOffice.org ขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง OpenOffice.org เนี่ยกลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับโครงการ Open Source อื่น ๆ ที่ยังพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็มีคนใช้เยอะมากในปัจจุบันอย่างเช่น LibreOffice
อ๋อ LibreOffice ก็มาจากรากนี้เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Collabora Online ด้วย ซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลภาษาไทยที่เราเจอมาที่บอกว่า StarOffice ถึงจะไม่ใช่ซอฟต์แวร์เสรี แต่ก่อนเป็นต้นกำเนิดของ OpenOffice
เข้าใจแล้วครับ มรดกมันอยู่ที่การเปิด source code นี่เองที่สร้างผลกระทบต่อเนื่องมายาวนานกว่าตัวผลิตภัณฑ์เดิมซะอีก
ถูกต้องเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ คือแม้ว่า StarOffice จะเป็นอดีตไปแล้ว แต่แนวคิดเรื่องการเปิด Source Code ที่มันเป็นส่วนสำคัญในเรื่องราวนี้เนี่ย มันยังส่งผลต่อโลกซอฟต์แวร์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการสร้างทางเลือก หรือการแข่งขันกับซอฟต์แวร์เจ้าตลาดอย่าง Microsoft Office ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับ